ใครว่าผู้หญิงคือเพศที่ไม่มีทางสู้ แต่ผู้หญิงคือเพศที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ปริม กมลวรรณสมสะอาด หมายเลข 13 ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด 2020 ทุกคนเคยเป็นไหมคะ กับปัญหาที่กวนใจ กับการใช้งานบนมือถือ ที่มีพื้นที่ใช้งานไม่เพียงพอกับการใช้งาน วันนี้ปริมจะขอแนะนำแอปพลิเคชันดีๆค่ะ นั่นก็คือ .cloud Application ซึ่งเป็นแอปที่สามารถตอบโจทย์ในการเป็นธุรกิจออนไลน์ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้อย่างแท้จริง ให้บริการเช่าพื้นที่ Cloud Storage ในราคาที่ถูกลง 10-90% เมื่อเทียบกับคู่แข่ง ได้พื้นที่การใช้งาน Cloud Storage ฟรี 15 GB ให้ผลตอบแทนสุทธิให้ผู้ร่วมลงทุนในพื้นที่ Cloud Storage ไม่น้อยกว่า 20% ต่อปี พัฒนาเทคโนโลยี Storage Box ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ปลอดภัย ด้วยระบบ Personal Cloud Storage ผ่าน .cloud Application ขนาดใหญ่ 1 เทราไบต์ที่ปลอดภัยใช้งานง่าย และสามารถลงทุนได้ อย่าลืมเข้าไปกดดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ ใน Google Store ลองใช้เริ่มชอบ พร้อมซื้อ รับรายได้ที่ .cloud Application เวทีที่จะทำให้ผู้หญิงมีคุณค่า และเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่ง ตามคอนเซปต์ของเวทีมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด 2020 งามอย่างมีคุณค่า ส่งดอกหญ้าสู่สากล
แล้วเจอกัน